สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีนมในตู้เย็นและไปซื้อโอริโอมา วันนี้มาดูกันค่ะว่าจะทำอะไร ก่อนอื่นเลยนะคะ ตัดโอริโอค่ะ ตัดถุงนะ ออกมา แล้วเปียนะคะจะเอาไปทุบค่ะ แยกไว้ เปียเหลือไว้ในซองประมาณชิ้น 2 ชิ้นนี่แหละค่ะ แล้วก็ทุบทุบทุบ เอ๊ะ คิดว่าวันนี้จะทำอะไรกินดีคะ ง่ายๆเลย เมนูวันนี้ ทุบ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 จนเสร็จนะคะ ทุบแบบนี้เมื่อได้แล้ว ตักเข้าไปคืนเลยค่ะ ตักเข้าไปเลย ต่อมาเมื่อตักเสร็จทั้งสองอันแล้วนะคะ เปียก็จะเอานมใส่ค่ะ นมนี้เปียใช้นมจืดนะคะ เพราะว่าความหวานจากโอริโอมีอยู่แล้ว มาถึงขั้นตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าคืออะไร นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็น เอาไม้ตะเกียบใส่นิดนึงนะคะ คือ DIY สุดๆ นี่เมื่อแข็งแล้วค่ะ เราจะมาลองกินกัน ลองชิมกัน อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก หวานๆ หอมๆ